เอา คนหล่ออาบน้ำมันก็ต้องใส่แว่นเนาะ
เจ้าพ่อโบ้เนาะมีคนรับใช้อาบน้ำให้
<laughs> คนรับใช้อาบน้ำให้เหรอเสี่ยโบ้ เสี่ยโบ้หรือป่าโบ้ นี่จมูกกุจิ๊ดกุจิ๊ดได้กิน ตุน โอ้ยตุนก็ได้เนาะ
ช่างมันเถอะ ผู้สาวกรีดเนาะ
ผู้บ่าวผู้บ่าวโบ้ <laughs> ทำเมินนะทำเมิน <laughs> โอ้โอ้ตกตกตก
อ่ะนั่งดีก่อน พ่อถูท้องก่อน นั่งลง
ขนาดอาบน้ำยังใส่แว่นนะคะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะ
ลงไปสี่ขาเลยพ่อจะล้างขาให้
สวัสดีครับก่อนลูก
ไม่ยอมลงไป
ล้างงะ ตังง่ำนิ้วตีนให้หน่อยพ่อ มันไอ้นี่มันคันมันจะคอยเลียอยู่เรื่อยนะ
ไหนพ่อล้างดีก่อน
มีหมัดสักตัวไหมนะ
ไม่มีอ่ะ
มีเห็บไหม
ไม่มี ไม่มีตุ่มไม่มีเห็บ
เพราะว่าไอ้สองตัวข้างล่างข้างนอกนะโหเยอะจริงๆ เสี่ยโบ้ อ่ะแล้วกำลังนู้นไว้เอาไว้ล้างตัวเหรอ
ล้างตัว
อ๋อยืนล้างกระจูให้โบ้หน่อย
อยู่ใหญ่โคตรเนี่ย
<laughs>
เนี่ย พ่อให้มาเยอะมึงนะ
โอ้แว่
อ่ะมาพอแล้วล้างตัวเดี๋ยวหนาว
นพี่อิง ล้างหน้าให้หน่อยดิพี่เอาแว่นออก
ล้างหน้าถอดแว่นก่อนเดี๋ยวไม่รอ มองแว่นนะน่ะไม่เดี๋ยวไม่รอ
เอาล้างหน้าดีๆ
นี่เดี๋ยวเข้าตาเช็ดบางๆก็พอแล้ว
เยอะๆหน่อย หูน่ะนะล้างหูให้หน่อย มันนี่
กิน
ฟินนะ โอ้ดูสายตาฟิน
มานวดหน้าก่อน
หน้าย่นเหลือเกิน
นวดหน้าจะตึงๆไป เดี๋ยวต้องเทกับน้ำกระมังนี้ออกก่อน
ลำบากลำบนแท้
เอามา
อาบน้ำให้โบโบจ้าวันนี้
โบตัวใหญ่อาบบ้านไม่ได้
โอ้ ต้องมาอาบข้างนอกค่ะ เพราะว่าสองตัวนั้นมันกวนเนาะถ้าโบอาบนี่ก็ สามตัวก็ไปวนเวียนกันนะเปียกไปหมด
โบใช้เวลา
เวลาอาบน้ำที่บ้านจะอาบทีละตัวนะคะ
อาบนานกว่าเพื่อน
เมื่อวานนี้เจ้า จิ๋วอาบไปเนาะ
ไอ้ตุ่นมั้งเมื่อวาน
ไอ้ตุ๋นกับไอ้จิ๋ว เอาทางสายยางฉีดมาฉีดให้ไหม โบ้ตัวใหญ่อาบยาก <laughs> ไม่ใช่ยากเพราะอะไรนะแบบ มันไอ้นี่มันไม่ทั่วตัวสักที ต้องช่วยกันอาบสองคน
นะอยู่เฉยๆลูก
คุณนายตุนไม่ยอมแล้วนะ
ยายตุนไม่นี่อยากเล่นด้วย
โอ้ยน้ำเข้าหูนะ
อ่ะ
ต้องหากระดานมาลองอ่ะพี่เวลาอาบน้ำ
เดี๋ยวเช็ดขาก่อนเข้าบ้านได้ เอ้
เช็ดพี่เอาผ้าเช็ดรูหูมันหน่อยนะ
ย อาบน้ำโบโบ้ทีไรพ่อเปียกทุกทีเลยเว้ย อ่ะ มาได้แล้วล่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง น้ำก็หู
น้ำเข้าหูมันดิ
เช็ดหน้ากับลูกเดี๋ยวไม่หล่อ หน้าใสอย่างกับบอยแบนด์น่ะอันนี้
<laughs>
อ่ะสบายก่อนเอามาเช็ด ไม่เห็นลูก
ต้องหากระดานมาลอง
เปียกทั้งตัว ไม่ใช่หมานะคน
<laughs> เช็ดหูยัง
เช็ดแล้ว
เช็ดเอานิ้วแหย่เข้ามาในรูหูอ่ะพี่เอาผ้าพันนิ้วมือ โอ้โหขาวว่ามันอาบน้ำเสร็จมันจะขาวสะอาดนะ ขนมันจะขาวๆหน่อย
อย่าเห็นข้างนอกอยากไปเรื่อยเลยเนี่ย
อย่า
มันจะไปข้างนอกเลยอยู่ข้างนอก
แม่ดุนะ อย่ามีปัญหานะ
โอ้ยเหลืองอ๋อยเลยโอ้ย
เอาคลิปนี้ต้องลาไปก่อนจ้าโบโบอาบน้ำคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ น้ำเสร็จก็ไปตากแดดต่อ <laughs> พ่อพาไปเดิน อาบแดด <laughs>